เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆเรา Crasher ที่เล่นเกม Clash of Clans ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับ ก็เป็นคลิปของสูตรการตีบ้าน สิบห้า ครับ สูตรในวันนี้ผมบอกเลยนะครับว่ามันโหดมากเลยครับ เป็นสูตรยักษ์ใหญ่ไฟฟ้ากับซูเปอร์พลธนูครับ โอ้โห ตัวหลักเราเลยนะครับ ก็คือยักษ์ใหญ่ไฟฟ้ากับซูเปอร์พลธนูครับ ลาวาเอาไว้ใช้คู่กับเรือเหาะรบครับ เอาไว้โจมตีโดยใช้ทหารแคนครับ แล้วก็มีระเบิดซูเปอร์ระเบิดช่วยเปิดทางครับ แล้วส่วนพื้นที่ที่เหลือผมก็ย้ายเป็นธนูแทนครับน้ำยาเราใช้เป็นอย่างแรกเลยนะครับ ยาล่องหนกับยาโคลนนะครับ เพราะว่าเราจะมาใช้กับทหารแคนครับ แล้วที่เหลือก็เป็นยาแช่แข็งครับ เอาไว้แช่ป้อมครับ ส่วนทหารแคนแน่นอนครับ เราพกยาล่องหนพกเรือเหาะรบมาเราก็ต้องใช้เป็นสูตรนี่ครับซุปเปอร์พลธนูล่องหนครับ เอามาคู่กับซุปเปอร์พอมดครับ มีระเบิดมาด้วยครับ เอาไว้ช่วยเปิดกำแพงครับ บางทีมันลงไปนอกกำแพงครับ น้ำยาแคนนี่ผมใช้เป็นยาฆ่ากับยาแช่ครับแล้วก็เครื่องจักรอารมณ์แน่นอนครับ จะเป็นอย่างอื่นใดไปไม่ได้ นอกจากเรือเหาะรบครับ งั้นเดี๋ยวเรามารับชมกันดีกว่าครับว่าสูตรนี้มันจะโหดกันสักแค่ไหน งั้นเราก็ไปรับชมกันได้เลยครับ โอเคครับสำหรับบ้านหลังนี้ครับ โอ้โห บ้านอยู่ด้านตรงนี้ครับ หัวนกกับเสามรณะก็อยู่ตรงนี้ครับ ปราสาทแคนตรงกลาง เดี๋ยวเราจะจัดการบ้านก่อนครับ เดี๋ยวผมจะส่งลาวากับเรือเหาะรบลงไปครับนี่ครับ ลาวามาเลยครับ เรือเหาะรบครับ ตามมา นั่นแหละครับ นั่นแหละครับ เรือเหาะรบมาแล้ว เรือเหาะรบมาแล้ว ลงไป ยาล่องหนลงไปล่อ นั่นแหละครับ ยาล่องหน ยาโคน ยาล่องหนตาม ยาข้าง นั่นแหละครับ ลงให้หมด เอาให้บ้านแตกให้ได้ครับ นั่นแหละครับ แตกยัง แตกยัง แตกแล้วครับ โอ้โห บ้านแตกแล้วครับ ทีนี้ก็ปล่อยไปเลยครับ ยาล่องหนอาจจะปล่อยหมดก็ได้ครับ หรือว่าจะเก็บไว้ใช้กับทหารเราโอเคครับ พอจัดการบ้านเรียบร้อย เดี๋ยวผมจะมาส่งทหารอีกทางครับ ที่เป็นหัวนกกับเสามรณะครับ ก็ส่งตรงนี้ครับ ซุปเปอร์ระเบิดเปิดทางไปแล้ว เตรียมเข้าสู่หัวนกครับ มียักษ์ใหญ่ไฟฟ้ากับธนูสองตัวครับ ตัดทางด้านข้างเรียบร้อย ตัดทางเรียบร้อย ยัดกลางเลยครับ นี่ยักษ์ใหญ่ไฟฟ้า คิง ควีน ซุปเปอร์พลธนู วอร์เดน นั่นแหละครับ โรโยยังไม่ปล่อยครับ ยังไม่ปล่อย ทหารเข้ามาแล้วครับ ทหารเข้ามา เข้ามา เข้ามา เปิดอมตะครับ ซุปเปอร์พลธนูเก็บกวาดครับ ดูสิครับ นี่ผมได้สัตว์เลี้ยงตัวใหม่ครับ กิ้งก่าอสรพิษครับ มันโหดมากเลยครับ แล้วคิดดูถ้ามันเจอกับผู้กล้าพวกฮีโร่จะเป็นไงครับ โอ้โห โอ้ระเบิด ระเบิด ระเบิดยักษ์ครับ อืม ซุปเปอร์ธนูผมจัดการกับ กับเสาลาวาไปได้ครับ โอ้โห มันยิงถึงด้วย ยิงไกลจริงๆเลย อันนี้ทหาร ควีนกับ Warden เก็บด้านข้างครับ แล้วตรงนี้ โอ้ย ทหารมีแต่คิงกับยักษ์ใหญ่ไฟฟ้า แล้วก็ซุปเปอร์ธนูนิดหน่อยเอง ตรงนี้ทหารดูถ้าจะไม่ไหวครับ ตรงนี้ทหารโหดกว่าครับ แต่มันอยู่ด้านนอกอะ มันไม่เข้าในอะ ไม่เป็นไรครับ เก็บได้เหมือนกัน โอ้ยยิ่งกะอสรพิษตายไปแล้วครับ โอ้โห ตัวนี้ผมค่อนข้างชื่นชอบเลย มันโหดมากเลยครับ นักล่าค่าหัวผมนี่ตกงานเลยครับ เจอกิ้งก่าอสรพิษไปครับ อืม ควีนมาซัดรอยัลนั่นแหละยัด skill ไปตุ้มรอยัลตาย มาครับเหลือ queen Warden โอ้ยยักษ์ไฟฟ้าผมเหลือเต็มเลยอู้กี่ตัววะเนี่ยห้าตัว มันยังไม่ตายเหรอเนี่ย มาครับยักษ์ใหญ่ไฟฟ้า ซูเปอร์พลธนูผมตายหมดแล้วไปไหนหมดเนี่ย ไอตัวถึกๆนี้ยังไม่ตายครับยักษ์ใหญ่ไฟฟ้า มาครับโอ้เสาลาวาโอ้ยโดนเสาลาวาไปครับโอ้ยไฟฟ้าผมจะไหวไหมเนี่ย queen เปิดกำแพงได้นะครับเข้าไปใส่เสาลาวาใส่เสาลาวาเสาลาวา โจมตีใส่เรียบร้อยโอ้โห ก็ขอบคุณยักษ์ใหญ่ไฟฟ้าครับ ช่วยเคลียร์ทางให้โอ้ ตีได้ง่ายๆครับตอนนี้เอาไปเลยสามดาวครับ โอ้โหบ้านหลังนี้ครับเออบ้านกับหัวนกไว้คนละทางแต่ยังดีครับที่เสามรณะเขาไว้รวมกัน มาครับมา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  เสามรณะอยู่กับบ้านเดี๋ยวเราเก็บบ้านก่อนเลยครับลาวาจัดไปครับส่งไปเลยไปรอบป้อมครับมันก็จะตรงกันเห็นไหม ป้อมไปลุมลาวาครับตัวแตก กว่าจะรู้ตัวก็เสาเอ้ยเรือหอรบก็ไปถึงบ้านนะครับนั่นแหละครับโยนไปเลยครับยาล่องหนยาคนยาล่องหนยาข้างครับเอาไปให้แตกครับต้องดูดีๆหน่อยครับบางทีเรามองไม่เห็นทหารครับบางทีทหารตายไปแล้วเรายังลงน้ำยาไม่เลิกเลยครับต้องซูมดูอย่างเงี้ยซูมซูม ซูมดูครับ ทหารดูค่อนข้างยากครับเพราะว่ามันล่องหนอยู่อ้าวยาล่องหนผมหมดแล้วเก็บสมณะได้ไหมเนี่ยอุ้ยเก็บสารวาได้แต่สมณะเก็บไม่ได้ครับโอ้โหยาล่องหนเราหมดมาครับ เอาขุนนกต่อเลยครับอืมผมจะเอายังไงดีเนี่ย นี่ครับตรงนี้ครับตรงนี้ครับนี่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 ช่องที่มันเหลืออยู่ครับเขาอุตส่าห์เว้นช่องให้เราครับเราเข้าช่องไปเลยครับมาครับ ทหารที่เหลือย้ายไปเลยครับเราโยกเก็บต่อจาก นี่ครับเรือหอรบเมื่อกี้นี้ มาครับมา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  โอ้โหดูเจ้ากิ้งก่าอสรพิษสิครับโอ้โหยังโหดเลยผมแล้วชอบจริงเลยกิ้งก่าอสรพิษ เราโยกมาเก็บ เจ้าดิกกี้ก็โหดครับโอ้ยผมชอบจริงเจ้าดิกกี้มัน stun ครับนี่ครับดิกกี้ดิกกี้ดิกกี้ โอ้เรายกปาโลครับเสามันนะ พังไปแล้วครับเจ้าดิกกี้ผม ยังไม่ตายครับดูดูดูมัน stun ครับโอ้โหมัน stun ป้อมอาคมครับ stun ได้อีกเอ้าเราโยกผมตายครับดูเจ้าดิกกี้ดีกว่า ผมชอบมัน stun นี่ stun ป้อมคูครับ อืมโอ้โหแล้วหัวนกจะเก็บไงวะเนี่ย จะเก็บยังไงเอ่ย ยักษ์ใหญ่ไฟฟ้าอยู่ข้างนอกโอ้ผมเจอคนที่จะมาเก็บหัวนกนะครับนี่ครับ เราสาวๆของเรานี่เองครับซูเปอร์พลธนูครับ เดี๋ยวดูครับโอ้โหมันยิงอย่างไกลเลยกูยิงอยู่ขนาดนั้นยิงได้อืมยิงไปยิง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  โอ้แต่ครับเป็นยังไงล่ะเจอซูเปอร์พลธนูผม ดูเจ้าดิกกี้ครับดิกกี้ มัน stun ได้แต่ป้อมนะครับ ไอ้พวกลงทหารทรัพยากรมัน stun ไม่ได้ครับดิกกี้มาดู stun ปืนใหญ่ครับนี่แน่ เหลืออะไรครับเนี่ย เออตรงนี้ครับโอ้เหลือป้อมสองป้อมทำไมต้องเป็นป้อมเลยเนี่ยแล้วก็เหลือเหลือ เหลือคือขุนน้ำม่วงครับ โอ้ซูเปอร์ธนูกำลังโจมตีปืนใหญ่คุกเอ้าตายก่อน เรือนิดเดียว อืมวอร์เดนปิดฉากเรียบร้อยเก็บให้แล้ว โอ้ตอนนี้ตีไปสามดาวร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ โอ้โห บ้านหลังนี้อะไรครับเนี่ย โอ้โหกำแพงกั้นอย่างเยอะเลย แล้วก็ โอ้ยาพิษ ยาล่องหน โอเคครับ ยังดีครับที่บ้านกับ เสามนะมันยังอยู่ใกล้ๆกัน ผมน่าจะโจมตีได้นะ เครื่องเป่าลมเป่ามาทางนี้ เรือหอรบไม่น่าเข้าได้ อืม แต่ยังไงเราก็ต้องจัดการบ้านก่อนครับ มาครับ มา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 จัดการบ้านเลย ใช้เวลาคิดค่อนข้างนานครับ อ่าครับ เดี๋ยวเราไปจัดการบ้านกัน ปล่อยลาวาไปครับ ลาวา ลาวาไปที่ ป้อมครับ นั่นแหละ ป้อมมันก็จะไปสนใจลาวาครับ กว่าจะรู้ตัวเรือหอรบก็ไปถึงบ้านแล้วครับ ผมเลือกเข้าทางนี้ครับ น่าจะปลอดภัย เพื่อจะหลีกเลี่ยงเครื่องเป่าลมครับ ลงมาแล้วครับ ดีไม่ลงตรงกำแพง เอ้า ยาล่องหนทำงาน เราก็มียาล่องหนครับ ลงเลยครับ ยาล่องหน ยาโคน ยาข้าง ยาล่องหนครับ นี่ยาล่องหนเราหลายขวดกว่าครับ ฮ่าฮ่าฮ่าแตกไปซะ ปล่อยตายครับ ปล่อยตาย เก็บบ้านได้แล้วครับ ดีที่มันไม่โยนยาพิษมาครับ ตรงนี้เราค่อนข้างโชคดีครับ ถ้ายาพิษมันเด้งมาตรงนี้นี่ผมซวยเลยนะเนี่ย เก็บบ้านไม่ได้ โอเคครับ จากนั้นผมก็นี่ครับ ลงที่มุมเลย มาแล้วครับ ทหารที่เหลือเราครับ อัพสเต็ปเลยเลยครับ โอเคครับ โอเคครับ รอยัลเก็บด้านในนี่ เพราะว่าทหารมันไม่เข้าหรอกครับ มาครับ ทหารที่เหลือเก็บเลย เก็บเลย ยัดมาเลยครับ อู้ ระเบิดยักษ์ อ้าฮ่าฮ่า เปิดอมตะครับ เพราะว่ามันมีเสามรณะครับ ต้องเอาอมตะสู้ครับ เสามรณะมันโหดครับ มันไม่สนหรอกครับว่าเลือดเราจะเท่าไหร่ เพราะมันโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์ครับ เสามรณะพังลงไปแล้วครับ โอ้โห ผมแล้วชอบทหารชุดนี้จริงๆเลย โอ้โห ตีปุบปับปุบปับปุบปับ โอ้โห ไม่ว่าจะอยู่กับแพงกี่ชั้นมันยิงถึงครับ โอ้โห แต่ต้องอยู่ในระยะที่มันเห็นนะครับ ดู ดู ดูซุปเปอร์พลธนูครับ ยิ่งเอาตัวโปรดผมครับ ยิ่งเอาสารพิษ จะตายแล้ว โอ้ นาราคาโหนี่ตกงานแล้วครับ ผมยิ่งจะเอาเอาสารพิษมาเนี่ย ตกงานเลย ผมเลยไม่พกนาราคาหัวเลย พอมีกิ้งก่าอสรพิษ ดูสิครับ ดูดิ โอ้โห บอกแล้วกำแพงกี่ชั้นก็ยิงถึง ดูสิ โอ้ย กำแพงต้องกี่ชั้นเนี่ย สาม สี่ ห้า ห้าชั้น มันยังยิงได้อะ ซูเปอร์ธนูยังยิงได้อะ กำแพงต้องห้าชั้นอะ โอ้โห ชอบจริงๆเลย กำแพงห้าชั้น ยิงทะลุด้วยนะ เออ ยิงทะลุกำแพงห้าชั้นอะ โอ้โห ตรงนี้อันตรายแล้วครับ ตรงนี้ครับ มัน มันกำลังจะ มันแล้ว มันกระดิกแล้ว มันกระดิกแล้ว ยาพิษครับ ยาพิษ อันตรายครับ อันตราย โอ้โห โอ้โยนมาจนได้ โอ้โห แล้ว เตรียมโบกมือลาซูเปอร์พลธนูเราได้เลยครับ เจอยาพิษนั่นแหละ ตายหนึ่งตายสองตายสามตายตายหมด เราต้องให้ควีนครับเข้าไปครับ เพราะว่าซูเปอร์พลธนูเราไม่ไหวแล้วครับ ตายไปพร้อมกับยาพิษครับ โหดจริงๆเลย เออเก็บยาพิษเมื่อกี้ใช่ไหมนี่จัดการทหารผมเรียบร้อย เจอควีนเก็บซะ โอ้เรียบร้อยครับ กระดูกยังไม่ทันมาปวดเลย เอาละผมก็ตีไปได้ร้อยเปอร์เซ็นต์สามดาวครับ โอเคครับ ก็เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับสูตร ยักษ์ใหญ่ไฟฟ้ากับซูเปอร์พลธนูสูตรนี้ครับ สูตรนี้เอาจริงๆก็โหดครับ แต่บ้านระยะหลังๆก็โหดกว่าครับ เดี๋ยวนี้เขาวางป้อมอาคมพิษครับ ดักเราครับ โอ้โห เล่นค่อนข้างยากเลย แต่ก่อนอาคมล่องหนเรายังพอตีได้ แต่พยายามตีดีๆครับ ก็เริ่มแรกมาครับ ใช้เรือเหาะรบกับลาวาครับ ลาวาไป ล่อป้อมพูครับ เป็นเป็นตัวเคลียร์ทาง แล้วก็ ส่งเรือเหาะรบเข้าบ้านครับ เรือเหาะรบ ส่งตรงเข้าบ้านก็ระวังหลีกเลี่ยงพวกอาคมพิษ แล้วก็ พวก เครื่องเป่าลมนะครับ บางทีเราอาจจะใช้ลาวาครับ ไปล่ออาคมพิษให้มันมาโจมตีใส่ลาวาครับ หรือว่าถ้า ป้อมพูมันอยู่ไกล เราไปเจอพวกป้อมอาคมพิษก็ใช้ยาแช่แช่ครับสำคัญเลยนะครับว่าอย่าให้อาคมพิษทำงานให้มันมาโดนทหารเราครับ ไม่งั้นซวยเลย โอเคครับ พยายามให้เรือเหาะไปถึงบ้านให้ปลอดภัยครับ เจอป้อมอาคมพิษต้องแช่ครับ อันนี้สำคัญมากเลยครับ อย่าเป็นงกครับ ไม่งั้นทหารเรา ตายหมดครับทหารแค่ตายหมดเราต้องใช้ทหารที่เหลือเก็บเก็บยากเลยครับ ทีนี้พอส่งเรือเหาะรบมาถึงบ้านครับ ก็ลงไปที่บ้านเลยครับ จากนั้นก็ลงยาล่องหน ยาโคลน ยาข้าง ยาล่องหน จนกว่าบ้านจะแตกครับ เอาแค่ให้บ้านแตกครับ ที่เหลือก็อาจจะแล้วแต่เพื่อนๆครับ ก็ใช้ยาล่องหนไปให้หมดครับ เอาให้แถวนั้นมันเละให้ได้ที่สุดครับ ต่อมาครับ เราก็จะตีเป็น ตามเข็มนาฬิกาเลยครับ หรือทวนเข็มนาฬิกาก็ได้ครับ แล้วแต่เพื่อนๆ อย่าให้มัน เดินกระจายกระจายนะครับ ให้มันเดินตามเข็มหรือทวนเข็มนาฬิกาครับ ก็ส่ง คิงครับ แล้วก็ยักษ์ใหญ่ไฟฟ้า แล้วก็ตามด้วย ทหารเราเลยครับ ควีน แล้วก็ซุปเปอร์พลธนูวอร์เดนครับ ซุปเปอร์ระเบิดอาจจะช่วยเปิดทางครับ ทีนี้ก็ส่งทหารไปหมดเลยซุปเปอร์ระเบิดช่วยเปิดทางอาจจะเอาทหารมาล่อพวกป้อมก่อนนะครับ ให้เปิดทางให้ซุปเปอร์ระเบิดครับ ทีนี้พอเปิดทางได้ก็นั่นนะครับ เดี๋ยวทหารมันก็ไปเองครับ พยายาม เข้าข้างในได้แล้วก็ ตีตามเข็มนาฬิกาให้ได้ครับ แล้วแต่ว่าตอนที่เราลง ทหารแคนเนี่ยมันโจมตีทำลายฝั่งไหนครับ ก็คือเอาให้มันเดินไปตามเข็มนาฬิกาครับ ประมาณนั้นนะครับ ทีนี้ก็ปล่อยมันไปเลยครับ คือ เอาถ้าจะเอาให้ดีคือเอาให้มันเข้าข้างในให้ได้ครับ อย่าให้มันออกไปข้างนอกเยอะ สูตรนี้มันเล่นค่อนข้างยากครับ เริ่มแรกมาเราต้องเปิดให้ดีก่อน แต่ถ้ามันเข้าข้างในได้นี่คือความโหดเลยครับ ก็ทั้งยักษ์ใหญ่ไฟฟ้าแล้วก็ธนูมันก็จะอยู่ข้างในใช่ไหมครับโอ้ยักษ์ใหญ่ไฟฟ้าอาจจะอยู่ข้างนอกก็ได้ครับ แต่ว่าซูเปอร์พลธนูนี่ต้องเอาให้อยู่ข้างในครับ โอ้โห มันโจมตีค่อนข้างจะทะลุทะลวงครับ ยิงทะลุไปหมดเลย ถ้าบุกไวๆนี่อาจจะทำสามดาวได้ง่ายๆครับ แต่ระวังเลยครับ คือที่ผมเดินโดนบ่อยก็คือ ป้อมอาคมพิษครับ เจอทหารแคนไซโอ้โห ต้องแบ่งยาแช่แข็งมาช่วยแช่ครับ บางทีอาจจะเอาลาวาไปล่อป้อมอาคมพิษครับ แล้วก็เอายาแช่แข็งไปแช่ป้อมอาคมพิษครับ ระวังป้อมอาคมพิษที่ดีครับ ที่ผมอยากให้ระวังครับ ช่วงแรกครับที่เราปล่อยทหารแคนก็สูตรนี้ก็พยายามเล่นดีๆครับ คือมันสูตรนี้มันโหดครับ แต่บ้านเดี๋ยวนี้มันโหดกว่าครับ เจอป้อมอาคมพิษไปผมแล้วปวดหัวเลยก็ เพื่อนๆก็ลองนำไปใช้แล้วก็พยายามนำไปตีให้ได้นะครับ กันนะครับ ผมว่าสูตรนี้ไม่โหดครับ แต่ระวังบ้านที่โหดกว่าครับ ก็ลองไปฝึกฝนกันนะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆชอบคลิปการตีแบบนี้อีกก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกำลังใจให้ด้วยนะครับ หรือถ้าอยากจะฟังความคิดเห็นอะไร ให้ปรับปรุงตรงไหนก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลย ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปนี้จนจบ งั้นเดี๋ยวเราเจอกันในครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้ว สวัสดีครับ